ทำเอานักสืบโซเชียลขอบตาดำไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับข่าวลือสนั่นของคู่รักคนดังยุค เก้าสิบ ที่แอบย่องเงียบเซ็นใบหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางหัวหน้าห้องคนเก่งแห่เดากันใหญ่จนล่าสุดสดๆร้อนๆมีเบาะแสใหม่เกี่ยวกับคู่รักยุค เก้าสิบ หย่าแล้วออกมาอีกแล้วค่ะแถมพิธีกรคนดังยังเขียนชื่อใส่กระดาษอีกว่าคู่รักยุค เก้าสิบ หย่าแล้วนี้คือใครกันแน่เรียกว่าเมื่อ สี่ถึงห้า วันนี้ถือเป็นข่าวลือสนั่นมีช็อกไปตามๆกันเมื่อมีเพจเมาส์ข่าวบันเทิงชื่อดังหลายเพจทั้งเพจเล็กซี่กัดโบกัสแฉเพจจับโป๊ดาราและนักข่าวดังตัวแม่อย่างเต๋าทีวีพูรวมตัวออกมาทิ้งบอมถึงข่าวลือคู่รักหย่าแล้วโดยมีใจความว่าคู่รักคู่นี้เป็นคู่รักยุค เก้าสิบ ซึ่งบอกเลยว่าดังมากเป็นนักร้องดังและมีลูกโตหล่อระดับขั้นเทพและเพิ่งเซ็นใบหย่าไปหมาดๆเมื่อไม่นานมานี้เองจากนั้นไม่นานเพจจับโป๊ะดาราเปิดเบาะแสใหม่เกี่ยวกับคู่รักยุค เก้าสิบ หย่าแล้วทำเอาร้องอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยิ่งกว่าเสียงพี่หนุ่มกรรชัยอีกว่าหย่าได้ไม่นานเขาพาเมียเด็กไปเปิดตัวแล้วค่ะใจเจ็บมากล่าสุดตัวมารดาโทรศัพท์มาหาเดียนว่ากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดมึงเขาพากันไปออกงานแล้วค่ะงานมินิคอนเสิร์ตรวมศิลปินดาราช่องหนึ่งไม่แคร์ใดๆระดับตัวพ่อไม่พอนะทุกคนในงานก็งงว่าผู้หญิงคนนี้คือใครแต่พออีกคนลงเวทีมากอดมาหอมทุกคนเลยถึงบางอ้ออ๋อเมียเด็กแถมเพจจับโป๊ดาราก็ยังฝากบอกถึงคนที่ไม่เชื่อข่าวลือนี้อีกว่าถ้าไม่เชื่อเดียนไปดู ไอ จี เมียเด็กได้เลยค่ะนางอัพรูปลงอยากให้ทุกคนรู้แฟนคลับรู้กูไม่อยากรู้ค่ะเท้าความก่อนเมียหลวงแม่ผัวฉันจับได้ครั้งที่ลอยว่าผัวฉี่นอกใจนอกกายไปมีเมียเด็กเลยขอหย่าทันทีมันทนไม่ได้แล้วจากนั้นไม่นานรายการดังอย่างตกมันบันเทิงซึ่งมีบุ๋มปนัดดาเต้นวศินและรัศมีแขเป็นพิธีกรรายการได้บอกคำใบ้ชุดใหม่ของคู่รักยุค เก้าสิบ ย่องเงียบเซ็นใบหย่าว่าคู่นี้ไม่ใช่แค่เป็นดาราดังเพราะฝ่ายชายทำงานในวงการบันเทิงมาแล้วหลากหลายทั้งนักแสดงนักร้องพิธีกรนายแบบแถมมีรางวัลการันตีฝีมืออีกด้วยส่วนฝ่ายหญิงฝั่งภรรยานะคะเป็นคนสวยหุ่นสับชอบออกกำลังกายซึ่งเธอเป็นทั้งนักแสดงนักร้องและนางแบบแถมคู่รักสามีภรรยาหย่าร้างคู่นี้มีลูกมากกว่าหนึ่งคนแต่งงานกันมามากกว่า ยี่สิบ ปีและที่สำคัญเซ็นใบหย่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยจ้าแต่ทั้งสามีและภรรยายัง follow และคอมเมนต์ ไอ จี กันอยู่ตามปกติและยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่แค่ลดสถานะจากสามีภรรยามาเป็นพ่อแม่ของลูกเท่านั้นเองค่ะสำหรับเหตุผลที่ต้องเลิกกันนั้นนะคะเพราะมีมือที่สามซึ่งหญิงสาวที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่สามนั้นเธออายุหลักสี่ต้นๆและเป็นคนที่มีชื่อเสียงแถมยังมีคนรู้จักทั้งในและนอกวงการบันเทิงมากมายและเคยผ่านการแต่งงานกับไฮโซมีลูกติดมาแล้วรวมถึงมีทริปเที่ยวกับสามีคู่รักยุค เก้าสิบ หย่าแล้วอีกด้วยค่ะแถมช่วงหนึ่งของรายการบุ๋มปนัดดายังบอกใบ้ด้วยการเขียนใส่กระดาษบอกเพื่อนพิธีกรร่วมรายการอย่างรัศมีแขให้ดูไล่เลียงลำดับของข่าวลือว่าคู่นี้เป็นคู่รักยุค เก้าสิบ หย่าแล้วและอยากให้รอเขาออกมาพูดเองดีกว่าถ้าเขาตกลงเองกันได้แล้วความสัมพันธ์เขาจะชัดเจนเป็นแบบไหน แฮปปี้กันทุกฝ่ายก็เรื่องของเขา เชื่อว่าอีกไม่นานก็คงออกมาเคลียร์ค่ะ เรียกว่าคู่รักยุค เก้าสิบ แอบย่องเงียบเซ็นใบหย่าแล้วคือใคร จะเป็นแบบข่าวลือหรือเปล่า และจะใช่คู่สามีภรรยาที่หลายคนแห่เดากันไหม ต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาเปิดใจดีที่สุดค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ